สวัสดีครับโค้ชมารินนะครับ มีคำถามมาจากนักเทรดในกลุ่มนะครับว่าโค้ชคะจุดเข้าพอจะเข้าใจแล้วค่ะแต่จุดออกยังมีลังเลจุดออก <laughs> บางทีมีบวกก็จะปิดก็กลัวจะขายหมูแต่ปล่อยไว้วิ่งกลับมากิน SL เฉยเลยจะแก้ยังไงคะไม่ค่อยมีเวลาได้เฝ้ากราฟด้วยนะครับก็ เป็นปัญหาของเทรดเดอร์หลายๆคนมากๆที่เหมือนกับเคยเข้าเทรดแล้ว ถ้าไม่ปิดกำไรก็รู้สึกว่ากลัวมันวิ่งกลับมาติดลบแต่พอปิดไวปุ๊บบางทีก็ขายหมูใช่ไหมเหมือนกับเรารีบปิดไปก่อนแล้วมันก็วิ่งต่อไปในทางที่เราเข้าออเดอร์ไว้ปรากฏว่าโหเสียดายจังเลยทำยังไงดีทีนี้จะให้เก็บแบบยาวๆหรือว่าจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะวิ่งกลับมา stop loss นะครับผมก็จะบอกเลยว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดในตลาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดอะไรที่เทรดก็แล้วแต่มันมีความผันผวนของมันตรงนี้เนาะซึ่งเราก็มีวิธีการจัดการได้คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราควบคุมตลาดควบคุมราคาไม่ได้ถ้ามันจะวิ่งไปมันก็จะวิ่งไปถ้ามันจะวิ่งกลับมันก็จะวิ่งกลับอะครับแต่สิ่งที่เราควบคุมได้คือควบคุมความเสี่ยงของตัวเองนะครับวันนี้ก็จะมา แนะนำเทคนิคหนึ่งแล้วกันก็คือเรียกว่าเป็นเทคนิค scale out นะครับการ scale out เนี่ยก็คือการที่ ถ้าเรารู้สึกว่ากลัวที่ ราคามันจะวิ่งกลับไป stop loss หลังจากเราเข้าออเดอร์แล้วคือมันวิ่งบวกไปแล้วกลัวว่ามันจะไป stop loss เนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเฝ้ากราฟด้วยเนี่ยก็แนะนำให้ทำการ scale out หรือว่าแบ่ง partial close ปิดออกไปก่อนนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือปิดที่แนวรับแนวต้านที่ใกล้ที่สุดนะครับเราไปลองดูที่กราฟแล้วกันเนาะจะได้เห็นตัวอย่างมากขึ้นนะครับก็อย่างเช่นว่าเดี๋ยวนะขอเอาออเดอร์ที่เข้าล่าสุดดีกว่าก็คือ สมมุติว่าเป็น U switch ใช่ไหมครับเห็นออเดอร์ตรงนั้นเนาะที่เราเข้า sell ข้างบนไปนะครับถามว่า เราจะเข้า sell ทำไมถึงเข้า sell ตรงนั้นก่อนเอากรอบโครงสร้างเดิมก่อนนะครับกรอบโครงสร้างเดิมก็คือตรงนี้ผมตี trend line ไว้แบบนี้นะครับ ตอนนั้นเราเห็นกราฟแค่นี้เนาะมันยังไม่เฉลยเนี่ยเราเห็นกราฟแค่นี้แล้วก็มีแนวรับตรงนี้อันนึงก็ตีลากยาวมาใช้แบบนี้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าไหนๆก็คือตอนนั้นเราเข้าออเดอร์จริงๆแล้วทีเนี้ยนะครับเราเห็นแล้วว่า บริเวณเนี้ยมันน่าจะเป็นบริเวณ swing high ใช่ไหมก็คือเป็นบริเวณคาดการณ์ของเราเรามี1เรามีครั้งที่2 3แล้วเราก็มีระนาบ trend line ตรงนี้อีกก็คือเป็นบริเวณที่มองว่าราคาอาจจะทำ high ต่ำลงนั่นแหละแล้วเราก็จ้องจะเข้า sell ตรงเนี้ยแต่เราไม่รู้ว่าราคามันจะลงมาถึงแนวรับตรงนี้หรือเปล่าซึ่งบางครั้งราคามันก็ลงมาไม่ถึงแล้วมันก็กลับขึ้นไปแล้วก็ไปโดน SL ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่น่าจะกลัวกันเนาะก่อนอื่นเลยก็คือมาดูตรงนี้ใกล้ๆนะครับตรงนี้เนี่ย ราคาเนี่ยมันก็เราไม่พูดถึงเรื่องจุดเข้าแล้วกันเนาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดเข้าแต่ละเทคนิคมันก็เข้าไม่เหมือนกันนะครับถ้าเรากลัวว่าราคามันจะออกไปจะลงไปไม่ถึงปลายทางหรือว่า TP ที่เป็นกรอบสวิงที่เราตีใน time frame ที่เราเทรดเนี่ยให้เราใช้เทคนิคการ scale out ก็คือไปดูที่แนวรับแนวต้านย่อยนะครับในเคสนี้ก็คือถ้ามองออกนะครับถ้าใครอ่านราคาออกแบบโปรแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีบริเวณย่อยใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มีแนวรับแนวต้านอีกแต่ว่าถ้าไม่ชัวร์ให้เราทำการย่อลงไปที่ time frame เล็กลงอีกนิดนึงนะครับอย่างเช่น15นาทีหรือว่า5นาทีก็ได้จาก1ชั่วโมงนะครับถ้าใช้ time frame day ก็ไปสักประมาณ1ชั่วโมงหรือว่า30นาทีลองกะระยะดูนะครับว่า time frame ที่เราเข้าอ่ะมันใช้ time frame ไหนเราก็ย่อลงไป time frame เล็กนิดนึงนะครับอย่างเช่นเนี่ย1ชั่วโมงผมก็อาจจะลงมาดูที่5นาทีซิว่ามันมีโครงสร้างเล็กอะไรหรือเปล่านะครับที่เราเข้าออเดอร์ตรงนั้นน่ะแล้วก็ดูซิว่าบริเวณก่อนที่จะไปถึงแนวรับข้างล่างที่เราจะเป็น take profit หลักอะครับที่เป็นจุดปลายสวิงอะนะครับมันมีอะไรก่อนหน้าบ้างบริเวณที่เราเข้าคือตรงนี้บริเวณแนวรับที่จะถึงก่อนก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะมีตรงนี้ที่ราคาอาจจะถึงก่อนเพราะฉะนั้นบริเวณนี้มันคือแนวรับถูกไหมแนวรับแต่เป็นของ time frame เล็กซึ่งมันก็มีโอกาสเช่นกันที่ราคาน่ะอาจจะมีการซื้อกลับขึ้นไปอีกก็ได้แล้วถ้ามันจะกลับเทรนหรืออะไรสวิงเล็กๆเนี้ยนะครับไอแนวรับเล็กๆเนี้ยมันอาจจะทำให้ราคากลับตัวขึ้นไปทำ high สูงกว่าเดิมซึ่งมันจะเอาไปโดน SL นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นบริเวณแรกที่ปลอดภัยที่สุดที่จะเป็น take profit ที่ 1 ก่อน เห็นไหมว่าบางที่ถึงมี TP 1 TP 2 TP 3 ก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สังเกตไหมตรงนี้ราคามันลงไปแล้วก็ทิ้งไส้ยาวขึ้นมาเลยในครั้งแรกที่มันมาถึงแนวรับนี้ใช่ไหมมันอาจจะกลับตัวขึ้นไปก็ได้หรือเรากลัวนะครับ แต่ว่านั่นแหละเราก็ใช้วิธีการ scale out หรือปิดไปก่อนก็ได้เอาใหม่นะ สรุปให้ฟังก็คือ ถ้าเรากลัวว่าราคาจะวิ่งกลับไปชน stop loss ที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเฝ้าด้วย ให้เราเปลี่ยน target แรกเป็น target ที่เป็นแนวรับแนวต้านย่อยใน time frame ที่เล็กลงไปกว่าที่เราเทรดอีก เพื่อเป็นจุด take profit ที่ 1 ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ส่วน take profit ในโครงสร้างใน time frame ที่เราเลือกเทรดตั้งแต่แรกนั้น เราอาจจะเอาไว้เป็น target ที่ 2 ก็ได้ โดยการอาจจะแบ่งเป็น sell 0.5 sell 0.5 2 ไม้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งไปเลยไม้แรกเนี่ยออเดอร์แรกเนี่ย TP 1 ตรงนี้ออเดอร์ที่ 2 TP 2 ตรงนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าไม้เดียวมันจะต้องมาเฝ้าไง ถ้าตั้ง 2 ไม้ก็สะดวกแต่แรก ถ้าสมมุติว่าเรา sell แบบ1.0 ไปเลย ตรงนี้ TP 1 เราอาจจะ partial close ไปก่อนก็ได้ partial close ไป 0.5 ก่อน แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเราอาจจะทำการย้าย stop loss ตรงนี้นะครับ มา break even ก็คือย้าย SL มาตรงนี้ หรือว่าชิดลงมามากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงลง สมมุติว่าในเคสว่าถ้าแนวรับเนี้ยมันดันรับอยู่ขึ้นมาแล้วราคาดีดกลับขึ้นไปอีก เราก็จะได้ถือว่าเราปิดไปแล้ว 0.5 เนี้ยเราได้กำไรไปแล้วเรียบร้อย อีก 0.5 เราอาจจะมา break even หรือว่ามันอาจจะ break even แล้วก็กลับลงไปอีกก็ได้ แค่กลับไป retest เฉยๆ หรืออาจจะไปไม่ถึง หรือว่าลงไปต่อเลย ก็เกิดขึ้นได้ทุกเคสเลยนะครับ อย่าลืมว่านะว่าการเทรดเป็น game of probability เราต้องมองให้ออกหลายๆ ความเป็นไปได้นะครับ โอเคไหมเคลียร์เนาะ ลองใช้วิธีการ scale out ดูนะครับ แล้วก็ใช้แนวรับแนวต้านใน time frame เล็กลงหรือ structure นั่นแหละ โครงสร้างตลาดใน time frame ที่เล็กลงกว่าที่เราเทรด เป็นจุด take profit เหตุผลเพราะว่า ในแนวรับแนวต้านที่ย่อลงไปจาก time frame ที่เราเทรด ความผันผวนของราคามันมีโอกาสทำให้ราคาสะบัดไปชน TP เราก่อนได้นั่นเอง แต่อันที่มันอยู่ไกลมันอาจจะต้องใช้แรงนิดนึง ซึ่งบางทีมันอาจจะไปไม่ถึงแล้วหมดแรงก่อน โดยเฉพาะ time frame 4 ชั่วโมง daily ขึ้นไปแบบนี้โหกว่าจะไปเป็นวันเป็นสัปดาห์เลยใช่ไหม บางทีมันอาจจะใช้เวลานานแล้วก็อาจจะไม่ไปไม่ถึงก็ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย แต่ที่แน่ๆระยะใกล้ๆเนี่ยมันอาจจะสะบัดไปโดน TP เราได้ก่อน มันก็เลยมี โอกาสหรือ win rate ค่อนข้างสูงกว่านั่นเอง แต่ risk reward มันก็จะไม่เยอะนะครับ มันเป็นการ balance ตามธรรมชาติของตลาดเลยนะครับ ลองนำไปใช้ดูเนาะความรู้เรื่องนี้นะครับ ก็ขอให้ เทรดได้ <laughs> ถ้ามีปัญหาสงสัยตรงไหนก็ถามโค้ชได้เลยนะครับ